โอเคครับ สวัสดีครับ ก็ วันนี้จะมา สอน ในเรื่องของการ render รูปตัดนะครับ หรือ render แปลนพวกนี้ในโปรแกรม LUMION นะครับ หลังจากที่ มีคนทักเข้ามาสอบถามนะครับว่าทำยังไง โอเคไปเริ่มกันนะครับ scene นี้ผมใช้ scene ตัวอย่างของโปรแกรมนะ ก็ เอาไปลองฝึกกันได้นะครับ เอา scene นี้ไปลองฝึกนะครับ ก็มันเป็น scene ภายนอกนะเป็นโมเดล แล้วก็ข้างในก็จะมีพวก ภายในที่เขาทำการแต่งฟังก์ชันรวมถึง วางเฟอร์นิเจอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูกันนะครับ ก็ ตัว render พวกแปลนนะฮะสามารถทำได้ทุกเวอร์ชันนะ แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชัน11 ผมไม่แน่ใจว่า 10 มีหรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็น 11 ขึ้นมาเนี่ย มันจะมี เอฟเฟกที่ชื่อ ตัว มีเอฟเฟกที่ใช้สำหรับ render รูปแปลนโดยเฉพาะนะครับเนี่ยครับเป็นนะครับ เป็นเหมือนเป็นใช้พวก render แปลน render รูปด้านอะไรพวกนี้นะครับ ผมจะทำให้ดูนะ เอา ขั้นแรกเลยนะครับ แล้วก็เข้าที่โหมดกล้องนะครับ แล้วก็ เลือก top view นะครับ พยายาม ทำให้ได้ top ที่สุดนะ เอาประมาณนี้ก่อน แล้วก็เราเซตค่ากล้องก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไป อาจจะเลือก เอฟเฟกก่อน หรือเราจะตั้งแสงก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวผมเอาเป็น โอเค เลือกเอฟเฟกแล้วนะครับ สมมติเอาเอฟเฟกนี้ ขออนุญาตกด F4 นะ สมมติผมเลือกเอฟเฟกและเอฟเฟกที่ต้องการแล้วนะครับ ทีนี้พอเราจะ render แปลนข้างในเนี่ย ก็มาที่ตรงนี้นะครับ feature อันแรกสุดเลยนะครับ มาที่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย พอเห็นแล้วพอเรา add เข้ามาเนี่ยสังเกตว่ามันแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ให้เรากด enable นะครับ เพื่อเปิดมันนะครับจากนั้นเนี่ย มันจะมีโหมดให้เลือกระหว่าง 3D นะครับ 3D กับ 2D นะครับ ก็ ถ้าเราจะ render แปลนก็แนะนำให้เลือกเป็น 2D นะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขยับ zoom out ในนี้เลยนะ ไม่ต้องไปที่หน้า view แล้วนะครับ zoom out เลย ความสูงอะไรก็ตามที่เราต้องการ แล้วก็ กล้องนะครับ ตรงนี้ heading ก็คือหมุน ส่วนตัวนี้ก็คือ pitch นี่ก็คือเหมือนเป็นระนาบนะครับเราถ้าเราจะ render รูปด้านที่เป็นประมาณนี้ก็ได้นะเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลยก็จะ สวยงามไปอีกแบบนะอันนี้เดี๋ยวแต่ว่านี้เดี๋ยวผมจะ render แปลนให้ดูก่อนเป็นซีนแรกนะ ก็สุดเท่านี้นะครับ ทีนี้เราอยากให้มันตัดนะครับมาที่ตรงนี้นะครับ near clip นะครับก็คือการตัด เราลูดมาเนี่ยค่อยๆลูดนะลูดช้าๆกด shift ด้วยก็ได้นะ มันจะค่อยๆตัดลงมาสังเกตพวกต้นไม้นะมันจะค่อยๆตัด ก็ตัดนี่จะตัดเยอะเกินไปนะ เป็นเนี่ยผมจะกดชิปแล้วก็ค่อยๆตัดนะ โอเค ตัดเข้ามาเอาถึงระยะที่เรา แค่ให้มันเห็นข้างในก็พอนะไม่ต้องตัดเยอะโอเค เท่านี้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้เหมือนจะเป็น ตัวเนี้ยคลิปไปเนี่ยคือการตัดนะฮะส่วนตัว far clip คือเหมือนประมาณว่าระยะในการตัดนะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะ ประมาณนี้เสร็จแล้วที่เหลือเราก็แค่ไปจัด พวกจัดกล้อง จัดมุมจัดอะไรให้มันเรียบร้อยนะ จัดปกติเลย จะซูมเข้าไปอีกนิด เนี่ยก็ได้แล้วนะครับสำหรับตัวแปลนนะถ้าเราอยากให้ข้างในมัน สว่างกว่านี้เราก็ไปใส่ ไฟอะไรเพิ่ม โอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะใช้พวก render รูปด้านรูปตัดนะจะได้จบมาในคลิปนี้เลยนะก็เดี๋ยวผมก็ copy effect มานะครับที่ซีน นี้นะครับเราจะ วางเอฟเฟกต์นะครับ นี่ก็ โอเคมาละ ต้องจัดกล้องใหม่นะครับก็จัดไปด้านอันนี้ผมจะ render เป็น เอาเป็นรูปด้านหน้าแล้วกันนะครับ front view เอาเป็นแบบ 2D ก็แบบนี้ก็เอาใช้ ในการทำ present ได้นะก็จะสวยงาม โอเคก็ได้ front view แล้วนะครับ นี่เดี๋ยวก็จะต่อไปก็จะเอาเป็นด้านข้างแล้วกัน ก็จะ copy effect ไทยที่ก็ เอา effect ก็จะ การหมุนนะ เอาด้านที่ เดี๋ยวเอาด้านนี้แล้วกันนะสมมตินะ นี่เราก็ได้แล้ว เดี๋ยวต่อไปผมจะ เอาเป็น section นะครับ วิธีการมันก็ ง่ายๆนะครับ จะหมุนไปอีกด้านหนึ่ง นี้ก็จะ ใช้ section นะครับ จะตัดไปแล้ว ว่าตัดถึงประมาณนี้แล้วกันนะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ ค่อยซูมเข้าไปให้ โอเคนะ โอเคประมาณนี้ นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัว ทำพวก แปลนทำรูปด้านรูปตัดนะครับเดี๋ยวจะ render ทั้งหมดให้ดูนะครับ ทั้งหมด4ภาพนะจะ render ขนาด แล้วกันนะครับ เนี่ยก็เป็นประมาณนี้ตัวนี้จะเป็นรูปตัดนะครับเราก็จะได้ตัว รูปตัดที่เหมือนกับที่เราทำในพวกโปรแกรม Layout หรือตัว SketchUp นะแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้มาเลยคือเราจะได้แสงที่ค่อนข้างสวยแล้วก็บรรยากาศของงานที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นรูป ด้านข้างนะครับ side view มันก็จะเห็นบรรยากาศแล้วก็มันจะเป็นมุม 2D เลยนะ พวกมุม 2D หรือ 3D เนี่ยเราเลือกได้ว่าเราอยากจะ นำเสนอเป็นแบบไหนนะนี่ผม ใช้เป็น 2D ทั้งหมดเลย ด้านข้าง เป็นด้านหน้าก็เวลาทำจริงก็อาจจะต้องเอาต้นไม้ออกนะด้านหน้าเพราะมันบังตัวอาคาร โอเค นี่ครับต่อไปเป็นตัวรูปแปลนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ หลักการก็คือใช้ตัวเอฟเฟกที่ผมบอกไปนะครับคือตัดลงมาพอตัดลงมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นแปลนข้างในแล้วก็ถ้าเราอยากให้ตัวแปลนมันข้างในเนี่ยมันเห็นชัดกว่านี้มีความสว่างกว่านี้แล้วก็ สามารถใส่พวกไฟประดิษฐ์เข้าไปได้นะครับที่ผมไม่ได้ใส่นะแต่ว่าก็ทำให้ดูคร่าวๆนะครับว่า ทำแบบนี้นะครับผมก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอยากให้ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ ได้นะครับสอบถาม inbox ได้หรือใต้คลิปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ